เจ็บเจ็บอ่ะ
สวัสดีครับ
จับยากจับยาก
ต้อนรับสู่ช่อง KOOHOOSOOTAR นะครับ วันนี้มาที่
ต้าจับปลาดุกเป็นไหม
กินเป็นอย่างเดียวพี่
กินเป็นอย่างเดียว
ครับ
ชัดเจนครับพี่น้องนั่นๆได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มาดูตาชาญนะครับผม
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ
ในระหว่าง
ย่าซูมยังไง้
ได้แล้วตัวหนึ่ง
ที่
ได้แล้วตัวหนึ่ง
ตาบอกว่าตาสักเอาไว้ตอนตาไถนา
ตาชาญทำนานะครับผม
โอ้สักไว้อยู่บ่
ไม่ตาถ่ายเห็น
ใช่ตาสักเอาไว้
ระหว่างไถก็เจอปลาดุกนะครับผม
ปลาสองตัว
เจอปลาสองตัวแล้วสักเอาไว้
ก็เลยเจอปลา
ไปเอาตัวนี้มาสักตัวนี้ไม่รู้ว่า
ครับ
มันมุดจมอยู่ที่ไหน ตาก็จะขึ้นไป
ตาสักเอาไว้ตาสักเอาไว้
สูบน้ำ
นี่
ดู
ขึ้นตัวเดียว
โอ้
ปลาตัวใหญ่มาก
ปลาดุก
เอาใหญ่อยู่เดี๋ยวนี้
ปลาดุกพื้นบ้านเรา มันขึ้นมาจากห้วยบางทรายหนู้
โอ เป็นตะต้มแซ่บนะครับ
เก็บปลาดุกนาไหมตา
ปลาดุกนาไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะ
ปลาดุกนาปลาดุกนา เดี๋ยวไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆเดี๋ยว
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียใหญ่อยู่นี่
เอา
ซ้ำนี่
ให้ FC ย่าชิดูปลาดุกนะ
ไปปน ได้ไปหา
นี่ ปลาดุกนานะครับแต่ถ้าเกิดว่าฮะ
อย่าปล่อยได้ล่ะ อย่าปล่อยได้ล่ะ
ตาอุตส่าห์สักไว้
<laughs>
ไม่เป็นไร
นะครับ
จับมา
ใหญ่สิเลยยังไม่ได้เห็นอยู่สิเลย
นี่ฮะนี่เด้
ไม่เป็นไร
ว้าวเหลือไอ้เชื่อมอยู่พี่
มันตัวดำๆ
ตัวใหญ่มากตัว
น้อง
ปลาดุกนาปลาดุกนาแต่
ใหญ่มาก
เห็นปลา
ถ้าไปเจออยู่
เห็นปลาอยู่สามตัวอยู่นี่นะ
ไปอยู่ที่ไร่จะเป็นปลาดุกไร่
ไปอยู่ตลาด ถ้าอยู่ที่นาเป็นปลาดุก
โอ้อยู่ไร
ปลาดุกไร่
นา
ถ้าอยู่ตลาดอ่ะ
ใช่ ถ้าอยู่ตลาดเป็นปลาดุกตลาด
ได้ปลาแล้วก็มือแล้วบ่นะ
ไปแล้ว
ยัง
คิดเชิงสูบน้ำก้อนสูบน้ำไม่ใช่เฮินนะ
โอ้ย บ่เดี๋ยว
อ๋อ ต้องสูบน้ำมาใส่เพิ่ม
ไปถอนที่ไหนนะตายเรา
โน่นใส่ตัวโน่น โน่นมันไม่มีน้ำ
อ๋อนู่นเหรอครับ
นี่เป็นบรรยากาศนะครับ บ้าน
นู่น
ทุ่งนาตาชาญนะครับผม ก็จะ กำลังลงแขกกัน ดำนานะครับ
ครับอันโน้นยังไม่มีน้ำ
ในส่วนของตัวกล้าก็ยังเหลือเยอะเลย
โน้นยังไม่มีน้ำเดี๋ยวต้องสูบน้ำเข้าไป
ไปดำไปโลก้า ไปโลก้า
หญ้าอันนี้นี่ต้องหลกกี่วันถึงเสร็จครับเนี่ย
น้ำเข้าไปโน้นนะครับแล้วก็
อ่ะถ่ายให้ย่าหน่อย
จะไปเตรียมดินนะครับเพื่อที่จะ
ตามไปตามไปเดี๋ยวย่าจะมา
ปักดำ นะตอนนี้ก็
ตามย่ามา อันนี้มาถามยาย
นะครับเสร็จแล้ว อันนี้น่าจะเป็นต้าอันนี้เมื่อวานที่ พี่เหน่งมาช่วยดำปะเนี่ย
นี่ไล่นี่เนี่ยให้นี่นี่
นี่ไร่นี้นะครับไร่นี้
อ๋อนี่เหรอ
พี่เหน่งดำเมื่อวาน วันนี้เราก็เลยขออนุญาตติดตามย่ามานะครับ
นี่เนี่ยนี่นะไล่นี้
อ๋อ
จะ
พี่เหน่งแกก็ดำด้วยเหรอครับ
ย่าบ่ายวันนี้นะครับ
ไม่ได้ดำ
แล้วตอนนี้บ่ายสอง
ที่นี่ก็ขนกล้าให้
อ๋อพี่เหน่งเป็นคนขนกล้าให้
เวลาบ่าย
ขนกล้าให้
ฮะ เป็นอะไรนะ
เป็นคนขนกล้า
ขนกล้าขนกล้า
โอ้เป็น
ฝ่ายเสบียง ฝ่ายเสบียง
ใส่เสบียง
กำลังสำคัญนะครับ เดี๋ยวจะไปยังไงเนี่ย
ไปเลยมาเลย
ไปยังไงเนี่ย บรรยากาศดีมาก อยากให้ทุกคนมา สัมผัสบรรยากาศแบบนี้เพราะว่า การ
อื้อหือ
ได้เงินก็จริง มีรายได้ต่อวัน
ยายบอกว่าเมื่อก่อนนะโอ้ยลกก้านั้นนะตายนะเศร้าละลอย เอามึงดูบันนี้นะตาย
โหยายจ้วงเร็วมาก
อัน
เอาไปไว้ใช้นอ FC ข่อยบาทนี่
เอามาตรงนี้นะต่ายเดี๋ยวผมถือให้
จะลกเด้อ
โอ้ยฝ่าวแล่นน้ำแล่นน้ำพอ บ่ได้ใส่หอดทุ่งเท้า
จะลกมาเลยเด้อคอยสิมัดเด้อ
ไม่ได้ดูการสัมผัสบรรยากาศ การทำนาแบบนี้บรรยากาศ ถามว่าเคยไปนาไม่เคยไป ถามว่าเคยเห็นเขาไถนา
มาโลก้าเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าวิธีการ
ตกกล้า
โลก้าเป็นยังไงนะบอก FC ไม่ได้นะถ้าไม่ลงมือทำ
เคยดูเคยเห็นนะครับ
นี่ต้องลงมือทำทีนี้
เคยดูเคย
แต่ว่าไม่เคยลงมือทำ
นี่ที่นี่ที่แรกไง
สำคัญ นะ
ต้องเอาเท้าเตะๆด้วยอะ
อะไรนะ
พอหลกเสร็จแล้วต้องเอาเท้าเตะๆด้วย
ต้องเอาเท้าเตะๆด้วย
เออเมื่อกี้เห็นยายทำ
เนี่ย
โอ้โห
ผมก็เจียวเป็ด
ขอบคุณ
ก็เจียวแล้ววะ
เข้าหกเก็บ
1,772 ไลค์นะครับนะ626 คนดูช่องย่าอาชินะครับแล้วก็ขอบคุณ FC กลุ่มเล็กๆของช่อง KOOHOOSOOTAR นะครับตอนนี้กดไลค์ไป16ไลค์แล้ว
ไม่ต้องกดเยอะนะไม่ลงมาหลกกล้าช่วย
นั่นเนี่ย
อย่ากดให้เลยว่ะ
อย่ากดให้เลย
เมื่อกี้พี่ภูผาบอกว่า บิวกันในกลุ่มถ้าเกิดว่าใครอยากเห็น
ถ้ามันขาดตรงกลางล่ะครับ
2คนลงไปดำนาให้กดหนึ่งนี่กดหนึ่งมาบานเลย
เหรอ
สำคัญเนี่ยคิดปรึกษากันแล้ว
เอาทำไงอะพี่
อย่ากดให้นะไม่มีใครลงมาหลกกล้าช่วยนี่
ว่าจะเป็น ปรึกษากันแล้วว่าอาจจะเป็นการเพิ่มภาระให้กับ <laughs> ย่าแล้วล่ะ นะ มันทำทีเดียวไม่จบนะต้องตามกลับมาแก้อีกเนี่ย
ใช่
นะครับ
มาถ่ายคลิป
ขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจนะครับ
เป็นกำลังใจให้ก็พอ
ครับสุดยอดค่ะย่าชีครับผมกำลังใจให้เยอะเลยตามมาแล้วครับกดหนึ่งวาซ่าน
จ้า
พี่ภูผานี่
โอ้โห จ้วงเร็วมากอะแต่ละคน
เขาเรียกอะไรจังหวะของแต่ละท่านนี่
ดู จังหวะของ ทั้งน้าต่ายทั้งคุณยายแล้วก็ ย่าชีด้วย
คุณวีโวกดให้แล้วค่ะช่องKOOHOOSOOTARนะครับคุณวีโวเดินไปเลยเดินไปเลยมาสัน ลงเลยลงเลยนั่นเชียร์อีกแล้ว
ว้าวคือ
เชียร์กันจังเลย
เชียร์กันจังเลย
<laughs> เชียร์กันจังเลย ลงยังลงยังพี่พะเยาก็ยังอยู่ที่ช่องย่าชิ
อ่า
พี่พะเยา
นี่ไงพี่สู้เราเป็นแผนกมัดก็ได้
คน น่ารักของเราฮะ ไหน
นี่ไง
มัดยังไง
เดี๋ยวนะ
เอาสนะ
มาเลยนะ
อะไรที่เราจะช่วยเป็นภาระได้เราก็จะช่วยนะครับผม นะชมบรรยากาศกันไป เอา
จ้วงเร็วมากอะ
แผนกมัดนี่เรามัดอยู่ข้างนอกนี้ได้ไหมหรือว่าต้องลงไป
อันนี้ที่เตะนี่คือเอาดินออกเหรอครับ
เอาดินออกเขย่าให้กล้ามัน
อ๋อ
อ๋อเป็นวิธีการเอาดินออกจาก ต้นกล้า
ผมนึกว่า นึกว่า <laughs> มันจะทำให้ข้าวโตเร็วขึ้น
อันนั้นก็มีส่วนนะ
ไม่ใช่
เพราะว่า
รากจะขยายเหรอรากจะแตกกัน
มันสะอาดแล้วก็
คือเวลาปักชำลงไปแล้วเนี่ยรากสามารถเดินต่อได้เลย
มันจะไม่เป็นปุ่ม
เออ
เออ
มันจะไม่เป็น
เออเออมันจะไม่เป็นปุ้มใช่พูดถูก
อืม ฝากอ่านช่องย่าให้หน่อยนู่นน่ะนู่นน่ะ
เอาจะไปจัดแล้วเหรอ
ต้องลงแล้วล่ะหนึ่งมาบานขนาดนั้น
จะ ไปทำไม จะมาทำยังไงไปเอามีดมา
เดี๋ยว เดี๋ยวช่วยมัดเดี๋ยวช่วยมัด
เหรอ โอ้ย
มีดอยู่ไหนอ่ะ
อยู่เถียงมาตัดหาแล้วก็หนไปให้
ปันเพิ่นมาถึงยังหรอก
อ๋อ
ยังบอก
ตะกร้าก็ยังมีเยอะอยู่
ยังมีเยอะบอก จ้านะ โอ้ยังเยอะอยู่
แม่แต่หาไปแล้วเมื่อเช้านี้
อืมเออถ้าเรื่องใช้แรงขอให้บอก
เรื่องหาบใช่ไหมเรื่องหาบเรื่องขน
นะ เรื่องใช้แรงขอให้บอกถนัดเลยถนัดเลยเรื่องใช้แรงนี่
ครับ
ถ้าเอามีดมาแล้วก็หาไปอันนี้ก็ไปก็ได้หิ้วไปก็ได้
เอามีดมาตัดแล้วก็
อันนี้ย่าถ่ายคลิปกี่นาทีย่า
แปด
8 นาทีกี่นาทีแล้ว
เอาจะ9 นาทีแล้วเดี๋ยว
เอาลงซะนะ
ลงได้
โอเค
ครับก็สำหรับคลิปย่านะครับถ่ายทำโดยแอตต้านะครับ
ครับ
แล้วก็รายงานโดยแอดนักสู้นะครับ เจ้าของช่องย่าอาชิ
เป็นผู้แสดง
ครับผม
นะ
เป็นผู้แสดงหนึ่งนะต่ายสองยายสมควรนะ
ครับ นั่นไง
ครับผม
นะครับนักแสดงกิตติมศักดิ์ต้องขึ้นเครดิตให้ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคลาไปก่อนครับคลิปย่านะครับสวัสดีครับ
นี่ด้วยนี่ด้วย
สวัสดีครับช่องKOOHOOSOOTARนะครับขอบคุณครับ